อ่ะเอกอีกเอกอีกอย่ายอมมาลูกอ่ะเอกอีกจะเอกอีกใช่ไหมคะ เอกก่อนกินใช่ไหมคะ เอกอีกทีไหม กินเลยลูกกินเลยกินเลย กินเลยค่ะกินเลย เอกไหม เอาเร็วเร็วแข่งกันแข่งกันแข่งกับไอ้โต้งมาเร็ว ออกเสียงมาสิลูก ออกเสียงมาทีนึง มันยังไงอะ เอ็กเลย อ้าวแล้วลูกจะขึ้นเก้าอี้ทำไมแม่ให้กินข้างล่าง ชอบขึ้นเก้าอี้ตลอดเลยดีนะแม่ใช้สีนี้ถ้าเป็นสีอื่นมัน สกปรกมอมแมมไปแล้ว โอ้โหต้องขึ้นมาอยู่บนท่านี้เหรอลูกมันถึงจะมีเสียงมีพลังใช่ไหมคะ อ๋อมันถึงจะเป่งได้เหรอลูกมันต้องอยู่บนนี้เหรอลูก ต้องอยู่ที่สูงสูงเหรอคะ โอ้มีอีกไหม โอ้โห เก่งจังเลย มีอีกไหมจะได้พาลงไปกินข้าว อยู่บนนี้นานๆไม่ได้แม่ไม่ไว้ใจ อ่ะเร็ว อีกไหมมีเสียงอีกไหม มีอีกไหม เอาเร็วมีอีกไหม แน่น้องขึ้นมาแล้วน่ะให้ครบสาม มีครบสามเสียงเห็นไหมน้องมาแย่งแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ แข็งแรงแล้วยังมาแย่งพี่เขาอีก ดื้อนะตัวเนี้ยดื้อนะ โอ้โหอ้าว แล้วอีกสองครั้งลูกให้ครบสามนะคะ หลังจากที่ลูกเอกไปหลายเอกแล้วอ่ะให้ครบสามเหลืออีกสองลูกอ่ะเอกอีกทีแล้ว เดี๋ยวน้องมาแย่งกินแล้วเห็นไหมน่ะ เห็นไหม น้องแย่งกินแล้ว น้องแย่งกินแล้วเห็นไหม อ่ะเร็วเร็ว อ่ะ แล้วเอกครั้งที่สอง ครั้งที่สองสุดท้ายเร็วๆ เห็นไหมเอกโต้งเอาเร็วเอกอีกเอกเอกอีก เอกอีกเร็วจะได้ลงไปกินดีๆเลยเห็นไหมน้องแย่งแล้วเห็นไหม เอกอีกครับอ่ะเร็วเร็วคนเก่ง ตกใจตกใจอ๋อ อ๋อมีตังมันไปไล่อ่ะเอกมาอีกเอกมาอีกเร็ว เร็วเอกไหมเอกเอกอีกไหมครับ โอ้ย อ้าว เอกครั้งที่สองแม่ไม่อัดไม่ทันเอกอีกทีลูกอ่ะแก้ตัวเร็ว เอกอีกทีครับครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองสุดท้ายครับเร็วเร็วเร็ว โอเคอีกครั้งหนึ่งแม่ขออีกครั้งเดียวพอ ครั้งเดียวครับแม่ขออีกครั้งเดียวพอครับคนเก่ง อ่ะเลยเอ๊ะอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแม่ให้ลงไปกินข้าวเห็นไหมน้องแย่งกินหมดแล้วเนี่ยมองน้องกินข้าว แน่แน่แน่พาพี่อุตส่าห์พาพี่หนีขึ้นมากินข้างบนนะน้องมันก็วิ่งตามขึ้นมากินเพราะถ้าอยู่ข้างล่างพี่ก็ไม่ได้กิน แต่รู้ว่าเอาขึ้นมาให้พี่น้องก็ตามขึ้นมาอีกโอ้โหวุ่นวายจริงเลยเอาเอกอีกเร็วๆเดี๋ยวแม่จะไล่น้องลงไปละ เอกอีกครับครั้งสุดท้ายเร็วๆ จะได้กินข้าวกัน ครั้งสุดท้ายครับ ไข่หวานเร็วๆครั้งสุดท้ายเดี๋ยวแม่จะไล่น้องลงไปละ หนูจะได้กินข้าวเร็วๆเร็วๆมัน5 โมงกว่าเลย5:30แล้วลูกเร็วๆอีกครั้งเดียวครั้งสุดท้ายครับ เอกไหมเอกไหมครั้งสุดท้าย เอกไหมครับครั้งสุดท้ายเอกไหมครับดูสิ ถ้าคุณชาย ต้องขึ้นมาบนเก้าอี้ โต๊ะกินข้าวของแม่ อะไรเร็วๆเร็วเอกไหมครับ ถ้าไม่เอกอีกแม่จะพาลงแล้วนะอีกไหมครับครั้งสุดท้ายเร็วๆ ไข่หวานครับ เร็วๆเอกครั้งสุดท้ายเร็วเร็ว เร็วสิก็แม่รอหนูอยู่อะลูกเร็วเร็วคนเก่ง เร็วเร็วเร็วครั้งสุดท้ายไอ้โต้งมันเอกไปตั้งหลายครั้งอ่ะหนูก็รีบเอกสิครั้งสุดท้ายเร็ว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 สิอ่ะเร็วสิ เอกเอกครับครั้งสุดท้ายครับ ไม่ไหวแล้วเหรอลูก ไหวไม่ไหว ไหวไหม ไหวไหมครับอีกครั้งหนึ่งมีไหม เร็วๆไม่ทันน้องเขาแล้วน้องเขากินกันจัดกระจาย โอ้โกรธโกรธโกรธไอ้โต้งมันเหรอลูก โกรธเหรอโกรธมันทำไมลูก มันอยู่ข้างล่าง หนูอยู่ข้างบนน่ะหนู VIP แค่ไหนอะไรลูก เอาเอกอีกเร็ว เร็วไม่เอกแม่จะเอาลงละ ก็น้องมาแย่งเห็นไหมมากันทั้ง3ตัวเลยนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ